ครับ สวัสดีครับ FC ทั้งหลายนะครับ <laughs> วันนี้ ตรงกับวันพุธที่ 13 มกราคม 2564 นะครับ เวลาที่กรุงเทพประมาณ 10.30 น.นะครับ พบกับพี่อุ๊บอีกแล้วนะครับ วันนี้มีอะไรมาอัปเดตกันนะครับ มาเลย มาเลยนะครับ <laughs> นะครับ FC เป็นไงครับ สบายดีไหมครับ FC เมืองนอก FC เมืองไทยนะครับ ช่วงนี้พี่อุ๊บไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะครับ เดี๋ยวสัก คืนนี้ อาจจะมีการไลฟ์นะครับ เดี๋ยวครูชาไทย รีบทำรายงานส่งอาจารย์นะครับ เพราะว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้จะต้องไปเพชรบุรีนะครับ ไปบ้านคุณหมอปลาและคุณน้ำฟ้านะครับ เพื่อ ไป ถ่ายคลิปถ่ายคอนเทนต์นะครับ <laughs> นะครับ ก็วันนี้นะครับ เป็นอีกวันหนึ่ง ซึ่งพี่อุ๊บรู้สึกว่าสบายใจนะฮะ แล้วก็มีความสุขมากๆนะครับ เมื่อคืนทนายโนบิตะโทรมาคุยนะครับ ก็ดึกแล้วล่ะนะครับ นะฮะ ทนายโนบิตะบอกว่า ขอ say goodbye นะฮะ <laughs> สายน้ำไม่ไหลคืนกลับนะฮะ ทนายโนบิตะ บอกกับพี่อุ๊บว่าเพื่อความสบายใจ นะฮะของตัวเอง และอาจจะสองฝ่ายหรือของใครต่อใครนะฮะ ทนายโนบิตะ ขอไม่ยุ่งเกี่ยวนะฮะ กับสองคนอีกต่อไปนะครับ ด้วยเหตุผลคือ <laughs> ตอนที่ลงไปช่วย ก็มี FC นะฮะ ชื่นชมก็มีต่อว่าก็มีนะฮะ แล้วต่อว่าโอ้โห ด้วยคำหยาบๆคลายๆทั้งนั้นนะครับ ซึ่งเขาก็ไปตามหน้าที่ของเขานะฮะ เราก็รู้ก่อนไปเขาก็ได้โทรมาหาคุณหมอปลาคุณน้ำฟ้าและได้คุยกับพี่นะฮะ พี่ก็บอกอ่ะเอาที่ทนาย อยากจะทำ เพื่อความถูกต้อง และมันเป็นหน้าที่นะครับ แต่เมื่อพอได้เข้าไปครั้งล่าสุดแล้วนะฮะ ทนายโนบิตะก็รู้สึกไม่สบายใจนะฮะ หลายๆอย่างหลายๆเรื่องราวเลยทีเดียวนะครับ โอ้ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันบางที FC บางคนไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ แต่ทำไมถึง รู้มากนะ รู้มากไปกว่าพวกเราอีกนะครับนะฮะ ก็งานเข้าทัวร์ลงงานเข้าชื่นชมก็มีนานาจิตตังแตกต่างกันไป นะ บางคนก็ว่า ทนายโนบิตะเป็นสายลับให้พี่อุ๊บ <laughs> พี่อุ๊บส่งไป บางทีก็บอกว่า เป็น ฝ่ายของหมอปลาและคุณน้ำฟ้าส่งไปสืบความลับ <laughs> โอ้ยไปกันใหญ่เลยค่ะ มันไม่ต้องจำเป็นต้องขนาดนั้นนะครับ ตรงนี้ เราก็อยากให้เห็นทนายเราก็ไม่ได้ท้วงติงนะฮะไม่ได้ท้วงติงกัน เราก็อยากให้เห็นให้ทนายไปรู้เห็นเองนะฮะจนในที่สุด มันทนไม่ไหวแล้ว ทนายก็ประกาศว่า ขอยุติการเกี่ยวข้องกับสองคนอีกต่อไป ทุกกรณีทุกเรื่องราวเลยนะครับ <laughs> นะครับ เป็นไงครับ และคืนนี้นะครับ ทนายก็จะออกมาแถลงข่าวหรือชี้แจงทางช่องอมรินทร์นะครับ อย่าลืมติดตามดูกันด้วยนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนเข้าใจนะครับ ก็มันเหมือนกับทุกคนน่ะเหมือนกับพี่อุ๊บแหละครับ เมื่อ วันหนึ่ง เรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจเฮ้ยเราครับที่แล้ว เราอยู่ยากแล้ว เราก็ไม่อยากทำอะ เราก็ไม่อยากอยู่ด้วยแล้ว เราก็ต้อง ชิ่งออกมาใช่ไหมฮะ ไม่แปลกใจกันเหรอฮะ FC ว่าทำไมหลายๆคนเขาถึงออกมานะฮะ มันต้องพูดอะนะไม่พูดก็ไม่รู้นะฮะไม่ว่าจะเป็นหญิงลีจินตลาพี่อุ๊บทนายโนบิตะ คุณหมอปลาคุณน้ำฟ้า นะฮะและ FC บางคนที่ หูตาดีขึ้น <laughs> หูตาสว่างขึ้นก็ออกมากันนะครับ เราไม่ได้ชี้แนะชี้นำแต่การกระทำ มันทำให้เห็น มันทำให้เกิดภาพนะฮะหลายๆคนจึงออกมา ด้วยเหตุผลส่วนตัวพี่อุ๊บเองก็ถูกกระทำเยอะเลยนะครับ แกวะตลอดใช่ไหมฮะ และ FC บางคนอยากเข้ามาคอมเมนต์นะว่าพี่ไปหาเรื่องก่อน เขาหาเรื่องพี่ก่อนนะไม่ว่าจะเป็น สัมภาษณ์สื่อ หรือช่อง YouTube ของพวกเขาแกวะกันตลอดนะฮะมันเจ็บปวดไหมคนหางานหาเงินให้ด่าเป็นอีกระเทยป่วยจิต บูลลี่ต่างๆนานานะฮะ มันกี่ครั้งแล้วครับ พี่อุ๊บไม่ใช่เพื่อนเล่นนะครับนะฮะ แล้วไม่กลัวด้วยนะฮะ สู้กันมาใครดีใครอยู่นะครับ <laughs> และไม่ใช่นกสองหัว ทนายก็โดนบอกว่านกสองหัวพี่อุ๊บก็ถูกว่าเป็นนกสองหัวทนายโนบิตะโดนหนักเลย กี่หัวเนี่ย 3-4 หัวได้มั้งอะทนายโนบิตะ <laughs> นะครับ ก็อยากจะฝากทุกๆคนให้แยกแยะนะครับ ชอบใครรักใครก็ไปติดตามของคนคนนั้น นะฮะ ไม่ชอบใครก็อย่า มาวุ่นวายในพื้นที่ของพวกเรานะฮะ <laughs> ก็ เดี๋ยว คือด้วยเหตุผลหลายๆอย่างนะฮะที่พี่อุ๊บทำไมถึงไม่หยุด เพราะว่ามันหยุดไม่ได้มันมาถึงขนาดนี้แล้ว นะฮะสังคมมันจะได้เห็นนะฮะว่าอะไรเป็นอะไรที่สำคัญคือ FC ทั้งหลายเป็นห่วงนะครับ ก็พยายาม คิดนะฮะคิดเยอะๆคิดยาวๆนานๆนะฮะว่าทำไม คนคนนี้ ถึง มีคนที่เคยช่วยเหลือเดินออกมาทีละคนทีละคนนะฮะ มันก็ไม่อยากจะพูดนะ <laughs> ไม่พูดมากฉันเจ็บคอนะฮะ ก็ฝากด้วยนะครับ คนที่ไม่ชอบฉันก็ไม่ต้องเข้ามาคอมเมนต์นะครับเพราะไม่อยากจะด่าแล้วเปลืองน้ำลายนะฮะน้อย นะฮะ คลิปหนึ่งก็อาจจะมีสัก 3-4 คนในขณะที่ 300-400 500 หรือ 900 หรือ 1,000 คน เขาชื่นชมแต่อี 3-4 ตัวนี้มันก็จะมาด่ามาก็รู้เลยอะ ว่าอยู่ฝั่งไหนอยู่พวกใคร <laughs> no สน no care นะอย่างที่บอกว่าทุกๆวันฉันมีความสุขกับการทำงาน กับการ ช่วยเหลือ <laughs> น้องหมาน้องแมวนะฮะแค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะครับเช้านี้ก็คงจะมาบอกข่าวดี กับ FC ทุกๆคนว่าทนายโนบิตะถอนตัวแล้วครับคืนนี้นะครับ จะมีการแถลงข่าวเหตุผลที่ทำไมถึงต้อง เดินหนี หายไปจาก คนบางคน <laughs> นะครับ ก็คงติดตามที่ช่องอมรินทร์นะครับช่องอมรินทร์ทีวีนะครับคืนนี้นะครับอ่ะไหนๆมายืนสักหน่อยเสื้อเยอะนะเปิดขายดีไหมพี่อุ๊บมีเสื้อเยอะจังเลยอ่ะนะ เสื้อมีเป็นร้อยๆตัวนะครับ นะครับวันนี้ก็มีความสุขนะครับบ้านก็มีเงินก็มีทองก็มีนะครับไม่ได้เดือดร้อนนะครับไม่ได้เป็นอย่างที่คนบางคนแขวะพาดพิงนะครับ นะฮะ แขวะมาฉันก็แขวะกลับนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ <laughs> ยืนหน่อยเดี๋ยวขอยืนหน่อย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 ไหม <laughs> ครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดติดตามกดไลค์ สับตะไคร้กระดิ่งนะฮะกับช่องอุ๊บวิริยะ ชาแนลนะครับ ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับสบายใจกันนะครับเรา FC คุณหมอปลาคุณน้ำฟ้าพี่อุ๊บทนายโนบิตะนะครับ บ๊ายบาย